สวัสดีครับ ทักทายสวัสดี วันที่สดใสอีกหนึ่งวันครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วครับผม บรรยากาศหน้าบ้านครับผม ลองเครื่องเสียงหมาตายไป 4-5 ตัวแล้วครับผม <laughs> เอ๊ะเครื่องเสียงอะไรดังขนาดนั้น มาพี่น้อง วันนี้พามาชมสินค้าที่เข้าใหม่นะครับผมได้แต่ไลฟ์สดอาจจะรายละเอียดไม่ชัดเจนโอ้กองนี้ปิดเรียบร้อยไปแล้วครับผมนะฮะมาพี่น้องเดี๋ยวพาไปชมนะฮะในส่วนของตู้ลำโพงเครื่องปรุงดอกลำโพงวันนี้เยอะแยะมากมายเลยครับนะฮะ มาแล้วครับผม ของสวยครับผมแบรนด์ดังของจังหวัดสุรินทร์ครับผม แม็ก ซาวนะฮะ Audio Sound System ช่างแม็กสุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อ รับประกันครับผมนายช่างคนนี้นี่งานสวยนะฮะเนียนๆวันนี้ผมได้มาเป็น W นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น W เท่าไหร่แต่เล็กดีนะ น่าจะ W 80ไหมพี่น้องทำไมมันกระทัดรัดดีจังเลย18 นิ้วครับผมได้มา2ใบนะครับงานสวยงานเนียน นะครับผมนี่นะฮะต่อไม้แบบเนียนๆนะเนี่ยนะครับผมดู นะครับผมสวยมากงานรับประกันครับผมตัวนี้ใช้งานกันยาวๆ W ตัวนี้ได้มา2ใบคู่นี้ นะครับขออนุญาตขายในราคา 1,700 บาทนะครับผมไม่ใช่คู่นะใบละบอกผิดเอ้ยนะคู่ละ 1,700 นี่เจ๊งตายห่าเลย <laughs> นะฮะ ใบละ 1,700 บาทนะครับมีทั้งหมด2ใบนะครับนี่พี่น้องอยากให้มาดูตัวนี้นะครับผมตัวนี้มีตะแกรงผ้าให้นะครับผม เป็นกระแทกข้าง15 นิ้วนะครับผมนี่พี่น้องดูดอกกิฟเดิมๆเลยครับผมนี่ โลเทส นี่อันนี้ดอกกิฟนะครับผม นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ดอกนาโนวาครับพี่น้อง นี่นะครับเดิมๆเลยครับผมดูสีระเบิดกันก่อนครับ ตู้สวยนะครับเป็นกระแทกข้างนะครับผมนี่นะฮะเป็นกระแทกข้างสวยๆมีมาทั้งหมด4ใบดอกนาโนวา2ดอกดอกกิฟ2ดอกนะครับผมเป็นไม้15 มิลแต่ฝั่งนี้15 มิลประกบกันนะครับผมนี่นะฮะแน่นๆสวยๆนะครับมีขอบให้นะครับเป็นไม้เทสีระเบิดยังแน่นๆสวยๆอยู่เลยนะครับผม15 นิ้วกระแทกข้างนะครับผมใช้งานกันยาวๆงานสวยๆใบละ 1,900 บาทพร้อมดอก15 นิ้วเดิมๆเลยนะกิฟ2นาโนวา2มีทั้งหมด4ใบใครเร็วใครได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับมาดูในส่วนของตู้ช่างนาวเทอร์โบใบเล็กนะครับผมเป็นเทอร์โบด้านหน้านี้เป็น BV ด้านหลังนี่เป็นเหมือนเทอร์โบใบเล็กกระทัดรัดกระจิ้วหลิวเลยครับผมนี่นะฮะผมบอกแล้วงานไม่สวยผมไม่จับขึ้นรถมาแน่นอนตัวนี้เป็นขนาด18 นิ้วเล็กมากนะครับผมเป็นตู้ลักษณะเหมือนตู้นาวนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่แบรนด์ของช่างนาวนะครับผมน่าจะเป็นตู้ที่ทำเหมือนคล้ายๆกันตัวนี้ใบละ 1,700 บาทนี่ครับผมตู้ใช้งานครั้งเดียวเองพี่น้องนะใครที่หา2คูณ2อยู่นะครับแล้วก็มาส่วนของ <coughs> ออเดอร์ 6 ก็ยังอยู่เด้อใบละ 1,300 งานสวยๆเนียนๆเลยนะครับผมหน้าเปิดก็มีนะครับหน้าเปิดก็ใบละ 1,950 บาทนะครับผม PS 15 นิ้วนะฮะสวยๆแบบนี้เลยตะแกรงปั๊มใบละ 1,400 บาทนะครับ ผีเสื้อ 21 ยังอยู่นะพี่น้องนะผีเสื้อ 21 งานเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับสภาพสวยมากนี่นะครับดูกันก่อนได้เลยนะครับผีเสื้อตัวนี้ใบละ 1,900 บาทมีทั้งหมด 2 ใบนะครับแต่อยากให้เอา 15 นิ้วไปใช้มากเลยนะครับพี่น้องโอ้ ด่วนๆเลยเด้อพี่น้องเด้อใบละ 1,900 ครับผมพร้อมดังเลยนะงานสวยๆเลยมาฝั่งนี้ครับผมยังเหลืออีก 2 ใบ PN 70 ของช่างพลนะครับงานสวยนะแต่ตัวนี้แมวมันขึ้นนะฮะมันก็เลยเปื้อนนะครับตัวนี้เจ้าของซื้อมาใช้งานครั้งเดียวนะครับ PN 70 ตะแกรงฉีกนะครับหูจับเหล็กขอบเหล็กเรียบร้อยใบละ 2,300 บาทเหลืออยู่ 2 ใบสุดท้ายแล้วก็จะเป็นซึนามิของมิสเตอร์ป๊อตนะครับตัวนี้สวยมากนะครับใบละ 1,700 บาทนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของดอกลำโพงแล้วก็ชุดเครื่องปรุงมิกเซอร์นะครับว่าวันนี้มีตัวไหนได้มากันบ้างนะครับ <coughs> โอ้ยนะฮะ อ่ะตู้ฮอตร็อกพร้อมใช้งานนะครับผมสวยมากนะฮะตู้ตัวนี้สวยจริงนะครับไม่มีการจกตานะครับไม่สวยไม่เอาขึ้นรถแน่นอนมีแหลม88ให้มีตู้15นิ้วให้นะครับผมไปถึงเสียบใช้งานได้เลยนะฮะไม้เป็นไม้ MDF นะครับผมนะฮะ ตัวนี้ขายในราคาใบละ 1,300 บาทโอ้ราคานี้พี่น้องเอ้ยจวดๆเลยเด้อนะครับ 1,300 บาทนะครับผมนะฮะใครเร็วใครได้เลยนะฮะ มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์นะครับผมเป็น Alto 2404 นะครับผมนะใครสนใจจวดได้เลยเด้อตัวนี้ นะครับผม ตัวมิกเซอร์ตัวนี้นะครับสภาพพี่น้องดูเอาเองแล้วกันครับผม เป่าฝุ่นให้นิดนึงครับว่ามันใหม่ขนาดไหนครับผมนี่นะฮะตัวนี้เจ้าของซื้อไปใช้งานไม่กี่เดือนเองครับพี่น้องนี่ครับผมนะสวยมากนะครับเป็น Alto 2404 นะครับตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับพี่น้องนี่นะสวยมากนะครับผมใครได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับตัวนี้ขออนุญาตขายในราคา 9,500 บาทตัวนี้มือหนึ่งอยู่ที่ 17,000 นะครับผมนะฮะตัวนี้ใครได้ไปคุ้มเลยเพราะว่า สภาพยังใหม่อยู่เลยครับนี่นะลูกค้าซื้อไปใช้งานแค่ไม่กี่งานเองนะครับ 9,500 บาทนะครับผมตัวนี้เหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ 17,000 บาทนะฮะใครจะจวดมือหนึ่งก็ได้ถ้าสภาพนี้ไม่โอเคนะครับมาดูในส่วนนี้มี power เข้ามา 1 แท่นเป็นประดิษฐ์เจริญซาวโกซีรีส์นะครับผมเป็นรุ่น 400A นะครับผมตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆโอ้หัวลุ่มแน่นๆเลยครับผมนี่นะฮะตัวนี้ นี่สวิตช์เดิมนะครับผมนะฮะนี่นะครับผมตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมไม่มีจีไม่มีฮัมเช็คให้เรียบร้อยตัวนี้อยู่ที่ 5,500 บาทเด้อพี่น้องสภาพสวยนะครับได้ค่อนข้างที่จะมาสูง 5,500 บาทนะครับ มิก A1 Mark 8นะครับตัวนี้ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทนะฮะตัวนี้สภาพใหม่มากครับผมเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับมาดูในส่วนของเหล็ก 4U นะฮะเหล็ก 4U ตัวนี้ลึกใส่พวก cross พวกอะไรได้ปกติเลยนะครับตัวนี้ 1,700 บาทฝาปิดเรียบร้อยเป็นของ NPE นะครับผม cross Honik นะฮะตัวนี้ราคาเบาๆกันไป 1,000 บาทนะฮะ cross Honik แล้วก็ pre NPE 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ pre Hot Rock โอ้ตัวนี้ยังใหม่อยู่เลยนะครับนี่นะครับ pre Hot Rock นะครับ mid high mid bass นะครับผมนี่นะฮะเบสอยู่นี่อีกนะครับผมแล้วก็มีทางด้าน volume ไมค์ให้ 2 อันนะครับตัวนี้เป็น pre นะครับผม Hot Rock 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ EQ DBX นะครับผม 2,300 บาทยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อสไลด์ยาวนะครับผมแล้วก็จะเป็น DBX นะครับผมมหาจักรแท้ตัวนี้นะครับผม DBX Driver Rack PA2 นะดูสภาพพี่น้องนะครับสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบนะครับสภาพสวยมากนะครับใช้งานน้อยตัวนี้ 11,500 บาทนะครับ 11,500 บาท สภาพใหม่ๆเลย cross ทาดานะครับ 1,200 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Honik ตัวนี้โวลต์วัดตรงเป๊ะเลย 1,200 บาทนะครับ BSS หน้าเขียวใช้งานได้ปกติตำหนินิดเดียวก็คือไฟด้านล่างตัวนี้ไม่วิ่งนะครับผมขออนุญาตขายในราคา 1,900 บาทนะครับนอกนั้นใช้งานได้ปกติไฟไม่วิ่งเฉยๆนะฮะกดปุ่มใช้งานได้เลยนะใครที่สนใจ 1,900 บาทนะครับไมค์ Sennheiser นะครับตัวนี้เป็นสภาพมือหนึ่งเด้อพี่น้องเป็นไมค์มือหนึ่งนะครับยังไม่ได้ใช้งานมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับมีทั้งสีทองแล้วก็สีดำเข้ามา 2 ตัวนะครับมีหนังให้แบบนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าเทหรือเปล่านะครับได้มาสภาพนี้เลยขายในราคา 700นะครับผม700 บาทครับพี่น้องนะฮะราคานี้จวดๆเลยมีทั้งหมด 3 ตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาดูในส่วนของไมค์ลอยนะครับวันนี้เป็นของตอง 7 MT 77D Microtech ใช้งานได้ปกติหัวไมค์แจ๋วๆเลยพี่น้องนะครับสัญญาณตัวนี้ดีมากนะครับสามารถจูนได้เยอะแยะมากมายก็บอกว่ามีทั้ง EQ นะครับแล้วก็มีทั้งเอฟเฟกอยู่ในตัว Echo อะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องเอาไปเช็คเอาเองเพราะว่าผมใช้ไม่เป็นรุ่นนี้แต่คือใช้งานได้ปกตินะครับผมจะฟังก์ชันอื่นๆจะไปเพิ่มเติมอะไรได้หมดนะครับคือใช้งานได้ปกติพวกเอฟเฟกอะไรจะไปเพิ่มจะไปเติม EQ อะไรพี่น้องเอาไปจวดเอาเองใช้งานได้สัญญาณไกลๆเลยครับตัวนี้นะครับมือหนึ่งอยู่ที่ 4,000 กว่านะครับตัวนี้สภาพเหมือนได้มือหนึ่งกล่องครบนะฮะตัวนี้ขายในราคา 3,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันบ้างนะครับได้เจ้าตัว Alto มานะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ หลายท่านชื่นชอบมากๆเลยนะครับ ตัวนี้สภาพสวย volume แน่นๆนี่ครับผมแน่นปึ๊กๆเลยนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับ เป็นคราบสนิมนะครับ ไม่มีผลต่อเสียงนะครับ นอกนั้นสวยหมดครับผมนี่ดูได้ครับผม 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สภาพสวยมากนี่ มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เจ้าของซื้อมานี่มาสำรองเฉยๆเนี่ยพี่น้องดูสภาพครับผม นะเป็น Alto นะครับผมZFX 122 แต่มีตำหนินิดเดียวนะครับ เจ้าของไปทำตัวนี้หักนะครับ ปกติเราจะเสียบกับตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าตัวก้านตัวนี้มันหักเป็นอะแดปเตอร์เดิมเลยนะ เจ้าของก็เลยมาต่อเชื่อมเป็นสายไฟให้แบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินั่นแหละ แค่ว่าตำหนิตรงนี้นิดเดียว แต่สภาพดูมิกเซอร์ครับผมนะฮะมือหนึ่งเลยครับผมดีๆนี่แหละนะครับผมตัวนี้ขายในราคา 2,700 บาทครับพี่น้องนะเหมือนได้มือหนึ่งนะ มือหนึ่งนี่แพงนะ ตัวนี้4 Channel เอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงครับ Alto รุ่นนี้นะครับนี่ยากนะครับที่จะได้สภาพนี้มานะครับ ยากมากที่จะเจอสภาพนี้ส่วนมากเราจะเจอแต่สนิมกัดนะครับ เหล็กเหล็กเหล็กนะครับ ตัวนี้เหล็กตัวนี้ใส่ได้ตามนี้เลย 2U 2 4 6 นะฮะ7บอก <laughs> นะฮะ 7U บอกพี่น้อง <coughs> มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับ มีฝาปิดให้เรียบร้อยนะครับ ผมเป็นเหล็ก3ฝาใส่ mix ใส่ตามที่พี่น้องเห็นเลยตัวนี้ 1,700 บาทครับผม 1,700 บาทใครเอาจวดๆเลยเด้อฝาอยู่นู่นครับพี่น้องนู่นฝาอยู่นู่นนะครับผมมาดูในส่วนของปลั๊กไฟ Maximum Sound นะครับตัวนี้มีโวลต์วัดให้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นปลั๊กทั่วไปนะครับ ตัวนี้ 900 บาทเด้อพี่น้องนะฮะ900 บาทนะครับผมแม่ไปรับสายกิ่งได้โทรกลับดิ กดวาง2รอบแล้วนี่ ตัวนี้นะครับผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ900 บาทนะครับ ตัวนี้ให้ราคาพิเศษ 900 บาทนะครับ cross 2ทาง Hot Rock สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยพี่น้อง ตัวนี้ 1,200 บาทนะครับผมเดลต้านะครับ D 3000นะครับตัวนี้ขับ 18 ได้ข้างละดอกน่าจะออกอยู่นะครับผมลองดันดูแล้ว แล้วก็ตัวนี้ขับ 15 ข้างละ 2 เหลือๆเลยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ขายในราคา 4,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัว S700 ตัวนี้สภาพสวยนี่นะครับไม่มีสนิมเลย S700 หายากมากที่จะเจอสภาพแบบนี้มานะครับ S700 ที่จะได้สภาพนี้มานะครับใช้งานได้ปกติไม่มี G ไม่มี hum volume แน่นๆนะครับไฟขึ้นได้ปกติ ตัวนี้แท่นละ 4,500 บาทเด้อพี่น้องเด้อ 4,500 บาทนะครับผมนะฮะแล้วก็ rack ตัวนี้ก็ขายเหมือนกันนะครับ rack ตัวนี้นี่ตามที่พี่น้องเห็นเลยนะครับใส่ power ได้ประมาณนี้เลย 1,800 บาทนะครับไม่มีฝานะครับเป็น compact ตัดมาใหม่เลยครับผมตัวนี้เป็น compact ตัดมาใหม่เลยกี่ U นี่3 4 6 ตัวนี้ 3 9 โอ้ 10U ครับพี่น้องนะฮะ 10U compact ตัดมาใหม่เลย 1,800 บาทเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูดอกลำโพงสวยๆนะครับโอ้ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนนะครับผม มาดูในส่วนของดอกคาเนะวันนี้ได้มา4ดอกนะฮะสภาพเดิมๆสวยๆเลยครับผมเป็นรุ่น รุ่นอะไรไหนรุ่นอยู่ไหน 12 KA 22นะครับผมนี่นะยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับผมได้มาทั้งหมด4ดอกนะฮะตัวนี้เปิดราคาที่950 บาทต่อดอกนะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับ18 นิ้วดอกเดิมๆไม่รู้สังกัดไหนนะครับตัวนี้สภาพเดิมๆสวยๆนะครับน่าจะใช้งานน้อยมากนี่นะครับพี่น้องดูเอาเองแล้วกันนะครับมีแต่ฝุ่นไม่ได้ปัดตัวนี้ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะฮะคอม NTS กับตัวนี้ตัวละ400 บาทตัวนี้ Pro Plus นะครับผมอยู่ตัวละเอาตังค์ให้ด้วย 12,000 อ่ะ ตัวนี้ Pro Plus นะครับผมคอม50ใช้งานได้ปกติปากสวยๆแบบนี้เลยปากละ600 บาทนะครับกิฟวันนี้อ่ะจัดราคาพิเศษให้เลยกิฟนะครับผมนะฮะนี่นะครับมันมีตำหนิหน่อยนึงนะครับผมมีทั้งเดิมมีทั้งซ่อมนะครับผมอ่ะก็ช่วยๆกันไปนะครับตัวนี้ดอกเดิม อันนี้เดิมอันนี้เดิมอันนี้ก็เดิมเนี่ยนะครับแต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะแก๊สนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้ดอกซ่อมแต่ใช้งานได้ปกตินี่4ดอกเดิม4นะครับมีเบียดหน่อยๆ1ดอกแล้วก็ซ่อม1ดอกชุดนี้ผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับผมใครเร็วใครได้ 2,000 บาท ตามสภาพนี้เลยนะครับ 2,000 บาทนะครับ4ดอกให้ 2,000 บาทเฉลี่ยดอกละ500เลยนะครับใครเร็วใครได้เด้อนะครับมารับเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ดอกลำโพงนะครับวันนี้มีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับยังเหลืออยู่บ้างในนี้ห้องลูกสาวไม่มีที่เก็บแล้วนะครับเหลืออยู่ 4-5 ดอกนะครับมาดูในส่วนของห้องลูกชายกันบ้างโอ้นะฮะเดินดูตามบ้านเลยนะครับนี่นะครับผมของดีอยู่นี้นะครับกิฟ นะฮะ18100ตัวนี้ลูกค้าใช้งานครั้งเดียวครับพี่น้องดูความใหม่ครับนี่นะฮะไม่ใหม่นี่ผมไม่เอาขึ้นรถแน่นอนนะครับตัวนี้ได้มาสูงปกติเราก็จะเห็นขายอยู่ที่35นะครับผมมือ1 5,500นะครับผม 5,000 กว่าเลยไม่รู้ 5,000 กว่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้มันใหม่อ่ะพี่น้องผมก็รับต่อจากเขามาเนาะตัวนี้ขออนุญาตขายเอากำไรแค่ดอกละ200ก็พอนะครับ1ดอกละ 3,900 บาทรับประกันใหม่มากนะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าดอกให้ดูนะฮะเดี๋ยวเอาหน้าดอกให้ดูเด้อพี่น้องเด้อนะครับว่าใหม่ขนาดไหนดีกว่าไปซื้อมือหนึ่งครับผมนะฮะมือหนึ่ง 5,000 กว่านะนี่เอา นะครับผมสภาพขนาดนี้นะฮะขายอยู่ที่ 3,900 ไม่ซื้อให้มันรู้ไปนะครับผม 3,900 บาทนะครับรุ่นนี้ 5,000 กว่านะครับแล้วก็ PR นะครับ PR แม่เหล็ก 2 ก้อนหนาๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นโครงสีส้มเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่นะครับผมตัวนี้ตัวแรงเลยนะฮะรับประกันครับผมรุ่นตูดจีบตัวนี้ดอกละ 3,000 พี่น้องมีทั้งหมด 3-4 ดอกใครเร็วใครได้ตัวนี้เดิมๆสวยๆเลยใช้งานน้อยมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันคลิปนี้นะครับใครที่สนใจก็เบอร์โทรศัพท์ที่ผมลงให้เลยนะฮะ 0950268767 ด้วยละกันนะครับผมใครที่สนใจก็กริ้งกร้างทักทายเข้ามาได้สินค้าตัวไหนละกันครับ